สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Your Universe สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ How to Align with the Energy of Money and Abundance Powerful Law of Attraction Technique ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ วิธีการสอดคล้องกับพลังงานของการเงินและความอุดมสมบูรณ์ เทคนิคของกฎแรงดึงดูดที่ทรงพลัง เรื่องของการเงินเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับทุกๆคน ดังนั้นเรามาเรียนรู้ในเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานร่วมกับพลังงานในปัจจุบันขณะ ไม่ใช่สภาวะของอารมณ์ในอนาคต หากเป้าหมายของคุณคือการใช้จิตดลบันดาลเงิน เพื่อที่คุณจะได้เกิดความรู้สึกเป็นอิสระ หรือมีความมั่นคงในอนาคต เช่นนั้นแล้ว การสั่นสะเทือนของปัจจุบันขณะ ก็คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง คุณจำต้องจับคู่องค์ประกอบทางพลังงานในปัจจุบัน แทนที่จะเอาแต่คาดหวังว่าเงินจะปรากฏขึ้นเพื่อคุณในภายหลังหรือในอนาคต แล้วคุณค่อยรู้สึกแบบนั้น หากคุณมีความเชื่อว่าในช่วงเวลาปัจจุบันนี้ คุณขาดแคลนซึ่งอิสรภาพและความมั่นคง แล้วคุณก็ร้องขอความอุดมสมบูรณ์ให้ปรากฏออกมาเพื่อช่วยแก้ไขให้แก่คุณ เท่ากับว่าคุณได้อยู่ในสภาวะปัจจุบันของการขาดแคลน ซึ่งนั่นย่อมไม่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการเลย ยิ่งไปกว่านั้น อิสรภาพและความปลอดภัยที่คุณกำลังมองหา ย่อมไม่ใช่เงินที่เป็นสื่อกลาง ใช่แล้ว เงินเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อได้รับซึ่งอิสรภาพและความมั่นคง เพื่อดลบันดาลสิ่งที่เราต้องการในแต่ละบุคคล เราจำต้องพัฒนาความสัมพันธ์ทางพลังงานที่ดีต่อสิ่งเหล่านั้น เมื่อเราไม่ได้ทำไปตามนั้น นั่นหมายความว่าเราได้ใช้พลังแห่งจิตดลบันดาลของเราเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น ท่ามกลางการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนตลอดทั้งวัน เราได้เกิดการแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกัน แต่หลายคนเข้าใจผิดว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นั้น มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวบุคคลเท่านั้น ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเรานั้นได้มีความสัมพันธ์กับพลังงานที่อยู่รายล้อมเราในทุกระดับตลอดเวลา พวกเราแต่ละคนมีองค์ประกอบทางพลังงานที่เราได้ยึดถือเอาไว้ ที่เกี่ยวข้องกับทุกสิ่งที่เราประสบในชีวิต นับตั้งแต่อาชีพการงาน สถานที่ที่เราอยู่ รถยนต์ที่เราขับขี่ และเงินที่เรามีอยู่ในบัญชีธนาคาร เพราะว่าทุกสิ่งนั้นประกอบด้วยพลังงานในรูปแบบพื้นฐานที่สุด ส่วนความเป็นจริงอีกประการหนึ่งก็คือ ความอุดมสมบูรณ์นั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง มันเป็นการรับรู้และความสัมพันธ์ทางพลังงานที่เรามีกับเงิน ที่อาจทำให้มันดูเหมือนเป็นแบบอื่น มีข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือ สำหรับพวกเราส่วนใหญ่ที่จริงแล้วเราไม่ได้อยู่ห่างไกลจากเงินจำนวนมากมาย ที่จริงแล้วนับได้ว่าเป็นเงินจำนวนหลายล้านดอลลาร์เลยด้วยซ้ำ คุณลองคิดถึงจำนวนเงินที่มีอยู่ในธนาคารที่อยู่ใกล้บ้านของคุณ หรือแม้แต่ธนาคารในท้องที่หลายๆแห่ง หรืออาจเป็นตู้เซฟของธุรกิจที่อยู่ใกล้ๆคุณก็ได้ เงินจำนวนมากเหล่านี้ได้เกิดการแลกเปลี่ยนทางพลังงานอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะผ่านทางอินเทอร์เน็ตทุกช่วงเวลาในทุกๆวัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมีเงินอยู่รอบๆตัวคุณใกล้ๆคุณตลอดเวลาด้วยซ้ำ แม้ว่าคุณอาจจะมองไม่เห็น แต่มันก็มีอยู่ที่นั่นจริงๆ นั่นหมายความว่าที่จริงแล้วคุณอยู่ห่างเพียงแค่ไม่กี่เมตรจากอิสรภาพ ความมั่นคง และความสะดวกสบายที่คุณต้องการอย่างแท้จริง เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแนวคิดที่เป็นไปได้ยาก ที่จริงแล้วมันอยู่ในขอบเขตที่คุณสามารถเอื้อมถึงได้ในปัจจุบันนี้ มีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้นที่ทำให้ผู้คนขาดแคลน นั่นก็คือ ความสัมพันธ์ทางพลังงานที่คุณได้มีต่อเงิน การเรียนรู้เรื่องพลังงานเหล่านี้จะช่วยคุณสามารถบรรลุอิสรภาพ ความมั่นคงและความสะดวกสบาย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในดินแดนอันไกลโพ้น แต่มันอยู่เบื้องหน้ากำลังรอคอยเพื่อคุณนำมันไปใช้ได้เป็นอย่างดี ขอให้คุณได้ลองฝึกฝนขั้นตอนต่อไปนี้ เพื่อเริ่มต้นการมีความสัมพันธ์ทางพลังงานที่ดีงามกับเงิน และสิ่งของต่างๆ ตามที่เงินสามารถนำเสนอให้แก่คุณได้ ขอให้คุณหลับตาลง และเริ่มสร้างจินตภาพของห้องที่คุณอยู่ ใช้เวลาสักครู่เพื่อมองสิ่งของและวัตถุต่างๆในห้องนี้ทางจินตนาการ จากนั้นให้ลบรายละเอียดทั้งหมดของห้องออกไป และแทนที่รายละเอียดเหล่านั้นด้วยองค์ประกอบที่เป็นพลังงาน ในใจของคุณนั้นมององค์ประกอบทางกายภาพของห้องนี้ค่อยๆจางหายไป และให้คุณลองสังเกตพลังงานที่อยู่เบื้องหลังสิ่งของต่างๆเหล่านั้น รวมทั้งพลังงานของคุณเองด้วย วิธีการง่ายๆอาจเป็นการจินตนาการถึงวัตถุที่กำลังละลายไป เหลือเพียงแค่สนามพลังงานที่เข้ามาแทนที่สิ่งเหล่านั้น คุณมองเห็นพลังงานประเภทใดที่มาแทนที่คุณสมบัติทางกายภาพของวัตถุเหล่านี้ ให้สังเกตว่าสีของพลังงานนี้เป็นสีอะไร ลักษณะของพื้นผิวในห้องเป็นอย่างไร พลังงานนี้ทำให้คุณเกิดความรู้สึกอย่างไร รับรู้ถึงพลังงานของร่างกายที่ผสานเข้ากับพลังงานของห้องนี้ จากนั้นให้รวมเป็นพลังงานกลุ่มเดียวกัน คุณสามารถใช้เวลานานเท่าที่จำเป็นเพื่อการฝึกฝนในแบบนี้ ด้วยการฝึก คุณจะสามารถเชื่อมต่อกับสภาพแวดล้อมในระดับพลังงาน ยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งสามารถเชื่อมต่อกับสภาพแวดล้อมของคุณได้ดีขึ้นมากเท่านั้น หลังจากนี้ คุณจะรู้สึกราวกับว่าตัวเองสามารถรับรู้พลังงานของสิ่งต่างๆในสภาพแวดล้อมได้อย่างง่ายดาย รวมทั้งคุณยังสามารถรับรู้ความสัมพันธ์ส่วนตัวของคุณกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้อีกด้วย ต่อไปคุณอาจเลือกวัตถุที่แสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์สำหรับคุณ และเรียกมันเข้ามาสู่ในใจของคุณ ซึ่งอาจเป็นรถยนต์ บ้าน จำนวนเงินมากมาย หรือสิ่งอื่นใดที่เท่าเทียมกับอิสรภาพและความมั่นคงที่คุณกำลังมองหา ให้คุณลองนึกภาพวัตถุนี้อยู่ภายในสนามพลังของห้อง เหมือนที่เป็นมาก่อนหน้า จินตนาการถึงองค์ประกอบทางกายภาพของสิ่งที่คุณปรารถนานี้ ได้ละลายหายไป และสังเกตพลังงานที่ถูกสร้างขึ้นมาแทน พลังงานของสิ่งเหล่านี้มีความแตกต่างจากพลังงานของสภาพแวดล้อมในปัจจุบันของคุณหรือไม่ ถ้ามันแตกต่างกัน มันต่างกันมากแค่ไหน มันมีสีสันที่สดใสกว่า หรือสีอ่อนกว่า เข้มกว่า หรือมันอาจมีความคล้ายคลึงกันอย่างมาก สังเกตคุณสมบัติของพลังงานนี้ในรายละเอียดที่มากที่สุด หลังจากที่ได้ทำแบบนั้นแล้ว ให้เริ่มเห็นพลังงานของวัตถุนี้ ได้ผสมผสานกับคุณอย่างง่ายดายในสภาพแวดล้อมของคุณ ลองสังเกตว่าพลังงานของคุณในตอนนี้มีความรู้สึกที่แตกต่างหรือว่าเหมือนกัน ถ้าเกิดความรู้สึกที่แตกต่าง ให้สังเกตความรู้สึกนั้นให้มากและอยู่กับมัน ในใจของคุณ ขอให้คุณได้ถามวัตถุที่คุณเลือกว่ามันเป็นอย่างไรสำหรับสิ่งนั้นที่ได้รู้เรื่องนี้ ฟังเสียงคำตอบที่สิ่งนั้นได้ตอบคุณ ซึ่งมันอาจมาในรูปแบบของความรู้สึก คำพูด หรือเป็นการที่คุณรู้ขึ้นมาได้เอง ต่อไปให้คุณถามสิ่งนั้นว่าคุณจำเป็นต้องทำอย่างไร เพื่อที่จะได้เป็นเจ้าบ้านที่ดี คุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะเริ่มต้นการจับคู่ทางพลังงานแห่งอิสรภาพ ความมั่นคง และความอุดมสมบูรณ์ เพื่อให้คุณสอดคล้องอย่างสม่ำเสมอ เป็นอีกครั้งให้คุณฟังคำตอบที่ได้รับ เมื่อคุณรู้สึกถึงพลังงานของวัตถุชิ้นนี้ ที่ผสานเข้ากับพลังของคุณเองอย่างทั่วถึงและเข้มข้น จงมอบคำขอบคุณที่ความสัมพันธ์ของคุณได้เริ่มเบ่งบานในทางบวก และเป็นไปอย่างใกล้ชิด สิ่งนี้มีความจำเป็นต่อการใช้จิตดลบันดาลของคุณ เก็บความรู้สึกทั้งหมดนี้ไว้ในแก่นแท้ภายในตัวคุณ ในขณะที่ทำแบบนั้นจงกำหนดสิ่งกระตุ้นทางร่างกายเพื่อที่คุณจะสามารถย้อนกลับไปเรียกความรู้สึกกลับคืนมาได้อย่างง่ายดายทุกเวลาที่คุณต้องการ สิ่งนี้อาจอยู่ในรูปแบบของการบีบเบาๆที่มือหรือการบีบติ่งหูเบาๆหรือจะเป็นการทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันเหมาะสมกับคุณ ระหว่างที่คุณประกอบกิจวัตรประจำวันเมื่อคุณใช้สิ่งกระตุ้นดังกล่าวนี้คุณจะสามารถลำลึกถึงความรู้สึกเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายฝึกฝนเทคนิคแบบนี้หนึ่งครั้งในทุกๆวันเพื่อเริ่มการปรับปรุงความสัมพันธ์ทางพลังงานกับความอุดมสมบูรณ์อีกทั้งคุณยังสามารถปรับใช้กับการใช้จิตดลบันดาลสิ่งอื่นๆที่คุณต้องการให้ปรากฏอีกด้วย นอกจากนั้นยังเป็นความคิดที่ดีที่จะออกกำลังกายจิตใจของคุณระหว่างการใช้ชีวิตประจำวันด้วยการพยายามมองข้ามรูปลักษณ์ทางกายภาพของสิ่งของต่างๆในสภาพแวดล้อมและเข้าสู่คุณสมบัติทางพลังงานที่สิ่งของเหล่านั้นมีอยู่ นี่เป็นกระบวนการที่ทรงพลังเพื่อการสร้างปัญญาญาณและการควบคุมพลังงานของคุณผ่านวิธีการขยายการรับรู้เมื่อคุณได้เผื่อแผ่พลังงานออกไปในแบบที่ตั้งใจและตรงกับสิ่งต่างๆที่คุณต้องการคุณจะสามารถใช้จิตดลบันดาลสิ่งใดๆก็ตามที่คุณปรารถนาให้ปรากฏขึ้นมาในชีวิตได้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับฝากกด subscribe เพื่อมารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆได้ในทุกๆวันเพื่อการเติบโตทางองค์ความรู้และจิตวิญญาณไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life วันนี้สวัสดีครับ